อยู่กันในเกม Crisis Action กับผม Dark Fox นะหมายก็สำหรับในคลิปนี้ก็จะมาลงแรงกันนะฮะ มา เอาปืนลาพิษแล้วกันนะฮะ โอ้ยทีมเรานำว่ะ จัดว่าเด็ดเลยนะฮะ เข้ามาปุ๊บก็นำเลย หึด้านหน้าเหรอเพื่อน ใครโดนระเบิดตายเนี่ย เฮ้ยวันนี้ตรงนี้ตายไปเพื่อน ลั่นหัวไปนะฮะ ตกใจหมดเลย ถ้าเกิดว่าคลิปนี้คือมีเสียงอ่ะไรรบกวนก็ขอโทษกันด้วยละกันนะฮะ อีกเช่นเคยแหละเสียงรบกวนนะฮะ เหมือนเดิม ตรงนี้เหมือนมีคน นั่นไงหวัดดีฮะ เย้ย ยิงไปโดน โอเคได้อยู่นะฮะ ใช้ปืนโดมิโนด้วยคนนั้นน่ะ เป็นปืนแจกนะฮะ <laughs> ระเบิด เห็นระเบิดใคร เอ้ยนี่ไง ดักฮะ ดัก เราดักเลยละกันนะ มา มาอีก มาอีก มาอีกคนนึงนี่ ตรงนี้ ตรงนี้เฮ้ยสองคนเลย เย้ย อื้อหือ sniper ยิงแบบสับเลยคนนั้นน่ะ <laughs> โอ้ยแม่นมาก แม่นมากนะฮะ ไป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  ไปล้างแค้นดีกว่า เฮ้ย เห็นใครอ่ะ เอาระเบิดไปกินเพื่อน เอาโดน โดนนะฮะ เจ็บหนัก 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 ผมว่าผมจะอ้อมแล้วกัน ผมกลัว sniper เฮ้ย ใช่ปะเนี่ย คนนี้ snipe ปะเนี่ย เฮ้ย snipe นี่หว่า ไม่โดน ยิงไม่โดนเราหรอกเพื่อน เราจุกไง เราจุก จุกหลบกระสุน เอาปืนพกไปกินเลย นี่ไง แก้แค้นไปนะฮะ เฮ้ย เฮ้ย ผมมาด้านหลังนี่หว่า เฮ้ย เขาไม่เห็น เขา เขาไม่เห็น เขาไม่เห็น เฮ้ย กระสุนหมด โอ้โห เอามีดแล้วกันอะ ไล่สับแล้วกันอะ เอาระเบิดใครเนี่ยฮะ เฮ้ยเพื่อน ด้านหลังเนี่ย เฮ้ย ฮัลโหล ฮัลโหล ด้านหลัง <laughs> ด้านหลัง ไม่ดูเลยคนนี้ นี่ไง อีก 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 อีกคนนึง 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 ทางนี้ ทางนี้ <laughs> เรียบร้อย สับได้ทั้งสองตัวเลยอ่ะ ด้วยมีดนะฮะ ด้วยมีดของ Duo Dagger นะฮะ loading ก่อนละกัน กระสุนหมด มา พร้อมแล้วเพื่อน มันโคตรมันเลย ในตาเนี้ย <laughs> มันมาก มันมากนะฮะ เป็น rank แบบเริ่มต้นเลยอะ ผมแบบ เพิ่งจะได้เล่น rank นะฮะ ในซีซั่นนี้ loading ก่อนละกัน เอ้ยผมว่า rank นี้แบบมันสนุกกว่าไอ้ rank Silver อีกนะ <laughs> เอาเป็นว่าผมจะเล่นแต่ rank นี้แล้วกันนะฮะ จะแบบจะเป็นลด rank ถ้าเกิดมันขึ้น rank อะนะ ผมจะไปลด rank แล้วก็มาเล่นใน rank นี้แล้วกัน <laughs> แม่งมันอะนะ ทางนี้ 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 ชึบ หวัดดีฮะ หวัดดี หวัดดี เฮ้ย มีคน มีคน ตาม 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 ตามไป ตามไป <laughs> ตุ๋ยหลังอีกละ ผมแบบชอบตุ๋ยหลังนะฮะ เอ้ย sniper กับปืน Shadow ห้า kill จริงปะเลย โอ้โห ลมที่บ้านเริ่มจะพัดแรงแล้วฮะตอนนี้นะ เอ่อ ด้านล่างเหรอ นี่ไง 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 อีกหนึ่งคน เอ้ย กระสุนหมด เดี๋ยวก่อนนะเพื่อน โอ้โหยิงไม่โดนเลย มีดแล้วกันนะอ้าวโดนโดนเพื่อนรัดละ โอเคฮะได้อยู่ได้อยู่ เหมือนจะมีคนมาไม่ใช่ เฮ้ยระเบิดระเบิด ระเบิดใครเนี่ย อ๋อเพื่อนเรานี่หว่า ถอยกันเพื่อนถอยกันเพื่อนด้านบนด้านบนด้านบนไปบนเลยฮะ หวัดดี ไม่มีเหรอเฮ้ยมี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 สองคนเลยอื้อหือตายละ ปืนเฟรมนะปืนเฟรม เอาปืนบูทอดแล้วกัน เพราะว่ากระสุนมันเยอะดีไงผมชอบนะปืนดีกระบอกเนี้ยชอบมาก ด้านล่างมันมีคนไม่ใช่นะปาระเบิดไปแล้วฮะ เฮ้ยโดนใครด้วย โดนสะเก็ดระเบิด นี่ไงนี่ไงโอ้ยเกือบตายด้วยคนนี้โอ้โห ยิงแม่นมาก ผมก็ยิงไม่โดนเลยนะ ไปฮะไปฮะ ฮึบโดดไป ทางนี้เหรอมีคนปะเฮ้ยมีคนนี่ว่ะนี่ไงเอ๊ะคนนี้เลยนะฮะจำได้แก้แค้นไปนะฮะแม่งยังไม่ตายเฮ้ยมีคนมาสวัสดีฮะย่อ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 ใส่แล้วกัน นะฮะ ยิงใครอะเพื่อน เฮ้ยเฮ้ยมีคนเล็งเล็งอยู่นะตรงนี้ฮะ ผมไม่โดนเลยอะ เฮ้ย sniper เหรอ โอ้โห sniper ปืนแฟลช ระเบิดไปฮะเผื่อมีคนวิ่งมา ไปไปด้านบนเคลียร์ reloading โอ้ปืน Hopper อะ โอ้โหตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ สามตัวนะ เท่าที่เห็นสี่ kill นะ ยิงไป <laughs> ลั่นหัวไป เฮ้ยยิงไม่โดนเลยโอเคเรียบร้อยนะเพื่อน thank you นะเราเกือบไปละ เฮ้ยใครเนี่ยใครเนี่ยใครเนี่ยโอ้โหปืน Shadow เฮ้ยหก kill ระเบิดโอ้โหระเบิดมาแต่ไกลเลย นะฮะ ใช้ Demon เกิดแล้วกัน ด้านล่างเคลียร์นะเฮ้ยมีคนมีคนนี่ไงเจอละไอ้คนนี้หรือเปล่าฮะ เฮ้ยคนนี้มันหนีอ่ะมันโดดหนีอ่ะนี่ไงอย่าหนีเพื่อนไอ้คนนี้ดีกว่าที่ปาระเบิดใส่อ่ะ <laughs> ตายไปฮะด้านหน้า ตาย เฮ้ยอีกแค่แต้มเดียวแต้มเดียวแต้มเดียวขอเถอะขอเถอะเรียบร้อยนะเกือบไปแล้วเยอะไปเยอะไป ผมก็ได้ เอ็ม วี พี ก็สังหารไปสิบแปดตายสี่นะ ผมกดไลค์ให้ทุกคนเลยแล้วกันกดไลค์ไปนะฮะ โอเค มาฮะต่ออีกแล้วกัน ฝั่งนั้นคือมี วี ไอ พี หกได้เลยห้าวะมองไม่ทันนะฮะ เฮ้ยด่านนี้ซะด้วย ด่านนี้ผมถนัดอยู่นะ ผมจะไม่จริงจังแล้วกันนะฮะในแรงเนี่ยผมจะไม่จริงจังกับเกมนี้แหละ เล่นให้แบบมันๆก็พอละให้แบบคนดูแบบได้ได้สนุกกันนะฮะแดรนพันกัน เฮ้ยมีคนนะเพื่อนผมเกือบตายแล้วเนี่ย <laughs> มาถึงก็เกือบตายแล้วอะ ด้านบนด้านบนด้านบนสองคิวเฮ้ยมีเพื่อนเราอยู่นี่หว่าตรงนี้ <laughs> เฮ้ยเอาเพื่อนเราเพื่อนเราหลอนละหลอนละ หลังไม่มีนะ ทางนี้เหมือนจะมีคนอะทางเนี้ย มีไหมอะไม่มีนะ ทางนี้ล่ะ ด้านบน ด้านบนมีคนนะ ตายเลย <laughs> หันปุ๊บตายปั๊บเลยฮะ ไอ้ตรงด้านบนฐานมันนะมีคนอะ เสียงเดินกันเต็มเลยอะ ระเบิดไปฮะ ไม่โดนให้โดนสะเก็ดระเบิด ด้านล่างมีคนนี่ไง คนนี้ดีกว่า ตายแล้วเพื่อน แล้วก็อีกคนนึงตรงนี้ เฮ้ย หลังอะแม่งเพื่อนลาดอีกแล้ว แม่งเอ้ย ผมจะหัวร้อนเพราะไอ้เพื่อนมันลาดนี่แหละ <laughs> นะฮะ ถึงจะแพ้ก็ไม่เป็นไรอะ ถ้าเกิดเพื่อนลาดนี่แบบ อื้อหือ ไม่ได้เลยฮะ โอ้ อุตส่าห์แบบยิงเกือบตายแล้ว เมื่อกี้เนี้ย ยิงทะลุเลยแล้วกันนะฮะ นี่ไง มันสามารถทะลุได้นะปืนเนี้ย แต่ก็ไม่ ไม่ใช่ว่าจะทะลุทุกอันนะฮะ ด้านบนเคลียร์แล้ว อือฮึ มี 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 มีคนระเบิด โห ระเบิดใครนะ โอ้โห รัวๆเลยฮะ ฝั่งนั้น พี เอส เหรอ พี เอส นี่โหดนะ ยิงแบบไกลๆ <laughs> หลอยแบบไกลๆ damage โคตรเบาเลยปืนเนี้ย ถ้าเกิดยิงแบบไกลๆอ่ะ ถ้าเกิดใกล้นี่แบบแรงนะ บูท่ออ่ะ ผมแนะนำเลยว่าให้แบบยิงแบบไกลๆหรือว่ากลางๆนะฮะ ถ้าเกิดไกลนี่แบบ อื้อหือ ยิงไม่โดน ยิงโดนแต่มันมัน damage มันเบา เหมือนมีคนมา มาปะ มา โอ้โห แม่นมาก คนนี้ยิงหัวเลย <laughs> ยิงเข้าหัวเลยฮะ เฮ้ย โหดอ่ะคนนี้ เอาตายไปแล้ว โดนระเบิดตายแล้วฮะ มาระเบิดไปแล้ว เฮ้ย ตรงนี้มันคนนี่หว่า นึกว่าเพื่อนเรา ตกใจหมด ศัตรูนี่หว่า ผมก็หลงแล้วหลง <laughs> หลงสีแล้วนะตอนนี้ นี่ไงตาย มา reloading ฮะ ตึงอยู่นะ โอ้ย เพื่อนเราเป็นลูกซองไฟนะฮะ เฮ้ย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  เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ตายฮะ ตายฮะ หลบก่อน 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 หวัดดี หวัดดี ตายไป อีกคนนึงอะ เอาหายไปละ เอ้ย เพิ่งเกิดนี่หว่า โถ่เว้ย มันเพิ่งเกิดอะ หลบก่อน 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 อย่าเพิ่งมานะ ขอละกันเพื่อน เอ้ย ไม่ทันนะ คนนี้ เอิ่ม ตัว ไอ ป่ะเนี่ย ไอ ดี เอ็น นะ ปาไป เอ้ย โดนด้วย โดนด้วยระเบิด โดนด้วยด้านบนมีคนนี่หว่า คนเดิมหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย ไอคนนี้อีกแล้ว <laughs> ปืนเขาเร็วอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ มันเร็วมากอ่ะ ยิงโคตรเร็วเลยอะ ปาไประเบิด เอา เอา โดน โดนระเบิดตาย <laughs> พี เอส เฮ้ย คนนี้ สองคิวฮะ หลบก่อนละกัน มีคนมาอีกคนนึง ไม่โดน ยิงไม่โดน มันยิงไม่โดนเลย เอ้ย เอ้ย สองคิวอ่ะ หลบก่อน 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 รวมเป็นสี่นะ ต้องเอาไอ้คนด้านบนให้ได้อ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ ต้องเอามันให้ได้ แค้น แค้น แค้นมาก โอ้ย ระเบิด ใครเนี่ย อ๋อ คนนี้ โอเคฮะ มา ดาร์กแล้วกัน ด้านบนเหรอเพื่อนระวังนะ เอาตายโอ้เป็นลูกซองโคตรแรงอ่ะนัดเดียวตายอ่ะ เป็นลูกซองไฟนะเป็นปืนที่แจกอ่ะ สำหรับคนที่ ไม่ได้เล่นนะนะฮะมันจะแจกนะเป็นลูกซองไฟอ่ะแจกถาวรด้วย เจ๋งไปเลยแต่ผมก็ <laughs> ยังไม่ได้นะเพราะว่าผมก็ไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นเกมนี้นะ ไม่ค่อยได้ค่อยได้เข้ามา login เลยนะฮะลิ้นชอบพันกันอีกแล้วแหละได้มาหนึ่ง kill นะ <laughs> ตื่นเต้นไงตื่นเต้นนะเล่น rank ตื่นเต้นมากอ่ะ ต้องใช้สมาธิแบบมากๆเลยอะ snipe ขอก่อนละกัน sniper อ่าขอให้ตาย <laughs> ขอก่อนนะฮะไอ้คนนี้อีกอะ ไอ้ S O U L โซอะโซซาวอะ อ่านไม่ออกนะ ปืนเดสแล้วกันโอ้โหระเบิดแสงเพื่อนเรา เต็มเต็มหน้าเลย ไอ้คนนี้นี่ว่า นี่ไงนี่ไงเพื่อนตายไปได้แก้แค้นแล้วนะฮะเฮ้ยคนนี้ หวัดดีนะอื้อหือสองคิวโอ้ลูกสอง ลูกซองเต็มเต็มเลย โอ้ถ้าเกิดผมไม่ได้ใส่เกราะนี่นัดเดียวตายแล้วนะ ดีนะที่ใส่เกราะเอาไว้ เอาเรียบร้อยนะฮะ <laughs> ก็ชนะไปนะฮะเย้ ผมได้ เอ็ม วี พี อีกแล้วนะฮะค่าสิบหกตายเก้านะ ผมก็ตายน้อยกว่าไอ้คนนั้นน่ะไอ้คนที่ผมกดไลค์แบบ <laughs> ตายทั้งสิบเอ็ดอะทีมเรา <laughs> ไม่แต่เพื่อนนายเป็นตัวแจกนี่ว่าถึงว่านะฮะ ถ้างั้นสำหรับในคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ก่อนเลยกันผมก็ชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยกันนะก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าละกันก็บ๊ายบาย